สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆทำกิจกรรมฉีกปะภาพกระทงนะคะทำยังไงอ่ะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมคะเด็กๆ อันนี้ก็จะเป็นกระทงของคุณครูอ่ะเดี๋ยวเราจะมีวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำกิจกรรมปะติดภาพกระทงนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ดังนี้นะคะ ก็จะมีใบกิจกรรมเป็นรูปกระทงนะคะ มีกระดาษสี คุณครูก็จะมีกระดาษสีให้ดังนี้นะคะ สีเขียว สีเขียวอ่อน สีฟ้า สีน้ำตาล แล้วก็สีเหลืองนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเตรียมกาวกับไม้จิ้มฟันไว้สำหรับทากาว ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทำนะคะ คุณครูก็จะฉีกกระดาษนะคะ ฉีกเป็นแผ่นเล็กๆ แล้วก็เริ่มติด จากขอบของรูปภาพนะคะ เด็กๆ ทากาวเนี่ยไม่ต้องทากาวเยอะนะคะ ทากาวไปในส่วนที่เราต้องการจะติดนะคะ แล้วฉีกกระดาษเป็นแผ่นเล็กๆ ติดให้ทั่วอย่าให้เห็นพื้นที่สีขาวนะคะ เด็กๆ